สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับตัวผมเองมาร์คไทบ้านครับ กล่าวสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่เล็กที่อยู่แล้วมีความสุขนะครับฟาร์มนกเขาพงพิสุทธิ์ฟาร์มของผมเองนะครับผม วันนี้ก็ มีนัดส่งนก1กล่องนะครับ1ตัวนี่ครับผมเป็นลูกผลิต ลูกเพาะในฟาร์มของผมเองนะครับตัวนี้เป็น ลูกนกเขาใหญ่สายต่อดินต่อเพนียดนะครับผมเป็นลูกของเจ้าดอลล่าร์นะครับ เจ้าดอลล่าร์ก็เป็นได้ทั้งนกต่อดินนกต่อเพนียดนะครับผลงานก็ชัดเจนนะครับสำหรับผลงานพ่อพันธุ์ก็ อยากให้ทุกท่านลองเข้าไปรับชมในช่อง YouTube ผมนะครับสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับเจ้าดอลล่าร์มาร์คไทบ้านหรือมาร์คไทบ้านเจ้าดอลล่าร์นะครับผมวันนี้ก็จะส่งลูกเขา1ตัวนะครับหลังจากคัดในกรงรวมมาแล้วนะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำกรงรวมให้ดู วิธีการคัดของผมนะครับแล้วก็พาไปดูพ่อแม่พันธุ์นะครับวันนี้ก็ จะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผมเพราะว่าผมก็ห่างหายจาก YouTube ไปนานนะครับครึ่งเดือนแล้ววันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมนะครับไปรับชมกันเลยครับไปครับ นี่เลยนะครับผมตัวที่จะส่งวันนี้นะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม นี่ครับผมเป็นลูกของเจ้า ดอลล่าร์เลยนะครับ ลูกนกต่อดินนกต่อเพนียดในตัวเดียวกันนะครับผม นี่นะครับผมก็เชื่องเชื่องนะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นลูกป้อนนะครับ2ชุดนะครับผม ลายพอได้ไหมครับ ดูครับ สร้อยคอกำลังขึ้นนะครับผมก็จะส่ง แบบนี้เลยนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าจะตกลงกับผมนะครับจะเป็นลูกป้อนหรือว่าจะเป็น ลูกที่กินอาหารเองแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่ตกลงครับเชื่องๆครับผม ดูครับผม ก็เอาไปพร้อมผูกขาได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดูกรงรวมนะครับผม ก่อนนี้นะครับ ตัวที่จะส่งวันนี้ก็เชื่องเชื่องนะครับผมไม่ผิดหวังครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นกรงรวมของผมนะครับ ก็เอาไว้ในห้องนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับผม นี่นะครับผมนกฝึกนะครับ นี่นะครับข้างนอกก็จะเป็น แม่มือปืนนะครับผมเรียงยาวเลยนะครับผม อันนี้เป็นกรงรวมนะครับผมนี่ครับลูกนกที่ กินอาหารเองได้แล้วนะครับผมก็จะเอามาใส่ไว้ในกรงรวมนะครับ นี่ครับผม ก็ทำขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกของเจ้าดอลล่าร์เหมือนกันนะครับ2ตัวเป็นน้องของตัวที่จะส่งนะครับ วันนี้จะส่งตัวนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะส่งคู่เกิดของเขานะครับ2ตัวนะครับส่งไปอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นกับส่งไปสปป.ลาวนะครับผมก็ส่ง พรุ่งนี้กับวันนี้นะครับผมอันนี้เป็นคอกน้องนะครับแต่ว่าคอกนี้ผมจะเก็บไว้เล่นเองนะครับผม นี่เลยนะครับผม สองตัวนี้จะเก็บ ก็อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะขึ้นกรงเดียวนะครับเหมือนพวกนี้ครับอันนี้คืออยู่ในกรงรวมจนแน่ใจว่ากินอาหารเองได้แล้วแล้วผมก็เอามาใส่ในกรงเดี่ยวประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะครับผมก็จะทำการส่งให้ลูกค้านะครับผม นี่เลยครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับคู่เกิดของเขานะครับ ก็ล็อกกรไว้อย่างดีนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมจะพามาดูครับ นี่นะครับผม คู่เกิดของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะส่งไปสปป.ลาวนะครับผม ส่งวันพรุ่งนี้นะครับ นี่เลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวออกมาแล้วก็จะพาไปดูพ่อแม่พันธุ์กับนกเขาแขกกันเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เป็นกรงว่างของผมนะครับ ผมก็เตรียมไว้ที่จะใส่ ลูกนกนะครับผม มาดูพ่อแม่มือปืนกันก่อนเลยนะครับผม เห็นไหมครับ มีอยู่4ชุดนะครับ ตอนนี้พร้อมใช้งาน2ชุดนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเดียวครับผมใช้งานได้ด้วยนะครับ ผมเรียกว่า หนุ่มโสดนะครับหรือว่าชายโสดนะครับตัวนี้ อันนี้ก็กำลังฟักไข่ของหลิวตันนะครับแต่เหมือนจะออกเป็นตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมา รับชมนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเห็นเปลือกไข่ตกนะครับ นี่ครับผม นี่เป็นลูกหลิวตันนะครับชุดนี้ก็ พี่ทางสปป.ลาวจองไว้นะครับผม เดี๋ยวจะพา ดูนะครับว่าเป็นตัวแล้วกี่ตัวนะครับผม ออกก่อนออกก่อน พยายามค่อยๆทำนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาเหยียบลูกนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมครับ ผมไม่ฟักสีไข่นะครับไข่หลิวทั้งสีเลยเพราะว่าแม่มือปืนไม่พร้อมครับตอนนี้ก็เป็นตัวแล้ว1ตัวนะครับผม นี่เลยครับส่วน2ชุดนี้ก็เพิ่งแต่ว่างนะครับ นี่ครับผม ผมอยากจะบอกว่า เป็นงานทั้งหมดเลยนะครับ4ตัวอันนี้ตัวผู้ตัวเดียวเลยครับผมชายโสดนะครับ ก็กำลังจะเอาไข่ใส่ให้แล้วนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นแม่มือปืนอีกนะครับ อันนี้ก็กำลังเลี้ยงลูกเจ้าดอลล่าร์อยู่นะครับผมเห็นไหมครับทุกท่าน นั่นครับอยู่กับหน้าอกของแม่มือปืนนะครับผม กำลังเลี้ยงอยู่นะครับได้2อาทิตย์แล้วนะครับ ชุดนี้ก็อยู่ในอำเภอเดียวกันของ ผมนะครับกับอำเภอที่ผมอยู่นะครับผม อันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับชุดนี้เพิ่งแต่ เอาลูกนกออกนะครับผมก็ส่งลูกนกตามที่ตกลงกันแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น พ่อแม่หลิวตันนะครับผม ก็ยังไม่ไข่นะครับแต่ว่าเห็นเรียกลงรังแล้วนะครับ ไปครับต่อไปจะพาไปดู พ่อแม่พันธุ์หลักนะครับเจ้าดอลล่าตัวหลักของผมนะครับ โอ้โหน้ำก็เริ่มขังนะครับฝนตก หนักแล้วก็ตกติดกันนานมากนะครับผม โคราชก็เริ่มน้ำท่วมแล้วนะครับ นี่ครับผมชุดลักคอกลักเลยครับ นี่ครับ กำลังฟักไข่อยู่นะครับเจ้าดอลลาร์กับคู่นะครับอันนี้เป็นตัวเมียนะครับผม เชื่องทั้งคู่นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเจ้าดอลลาร์นะครับ ผลงานชัดเจนนะครับไม่ต้อง ไปถามหาคลิปยากเลยนะครับอยากดูคลิปก็พิมพ์ดูในช่อง YouTube ผมได้เลยนะครับผมหรือว่าเลื่อนดูคลิปเก่าๆนะครับ อาจจะมีแต่ผลงานของปีที่แล้วกับต้นปีนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในกรงผสมนะครับไม่ได้เอาออกไปเล่น ทุกท่านดูครับเชื่องๆครับผม แม่เป็นมาเล50นะครับพ่อก็มาเล50เพราะว่า ไม่ทำมาเล100นะครับเพราะว่าเอาไว้สำหรับนกในพื้นที่ที่ต่อยากๆนะครับผม ก็เจอนกที่ทำไม่แรงนะครับ ก็สามารถต่อได้นะครับถ้าพวกทำแรงๆพวกผลคูพวกอะไรแบบนี้ ทางบ้านผมจะต่อไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเล่นแรงเกินไปนะครับนี่ครับผม นี่เลยครับทุกท่าน พ่อแม่พันหลักนะครับตอนนี้ก็มี ลูกนกส่งออกทุกเดือนนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับแต่ว่าคิวค่อนข้างที่จะยาวนะครับพ่อแม่ สายต่อดินนะครับต่อเพนียดในตัวเดียวกัน ตอนนี้ ที่คิวนิดเดียวก็มีแค่ นี่นะครับเจ้าหลิวตันกับคู่ของเขานะครับเห็นไหมครับ เข้ารังแล้วนะครับ เพราะว่า เขากำลังจะไข่ใหม่นะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับที่ว่าคิวไม่ยาวนะครับผมอันนี้มีอีกคิวเดียวนะครับผมก็ ไข่อยู่ในนู้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังฟักครับผมคิวต่อไปก็ว่างนะครับ คิวที่อยู่กับ พ่อแม่นกเขาแขกพ่อแม่มือปืนชุดนั้นก็ว่างนะครับผม สามารถสั่งจองได้นะครับสำหรับลูกหลิวตันนะครับผม เปิดให้จองอยู่นะครับแต่ว่าลูกดอลลาร์ตอนนี้คิวยาวนะครับ มีอยู่ 7-8 คิวแต่ผมก็เร่งผลิตเต็มที่นะครับผม เพราะว่าผมมีแม่มือปืนพอที่จะใช้งานแล้วนะครับผมพวกนี้มันเป็นงานแล้วนะครับไม่ยากครับเอาไข่ไปวางปั๊บเขาจะ เข้าฟักเลยนะครับผมได้ทดลองมาหลายคอกแล้วนะครับพ่อแม่มือปืนที่เก่งๆนะครับผมไม่ต้องรอไข่เองนะครับผม ไปดูตัวที่เราจะส่ง วันนี้กันดีกว่าครับทุกท่าน นกเขาก็มีอีกเยอะนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับผม แต่วันนี้ก็ให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับผม นี่นะครับผมเป็นคลังเก็บเลยนะครับเก็บกรงเก็บอะไรนะครับผม นี่ครับตัวที่จะส่งวันนี้ ไปอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับผมส่งให้ น้องบิ๊กซีนะครับผมกับคู่เกิดของเขาส่งไปให้ทางพี่ทางสปป.ลาวนะครับก็แล้วแต่ตกลงกับผมนะครับ นี่ก็เป็นพเนียดคลื่นอุปกรณ์ของผมนะครับ เก็บเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับห้องนี้ก็ได้ลงทุนสร้างเองนะครับผม จ้างช่างมาทำนะครับผมนี่ครับผม พอปิดเบอร์โทรผู้รับไว้นะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรผมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ 0652493719 ส่งไปอำเภอพลขอนแก่นนะครับผม นี่ครับผมอุปกรณ์ฝึกก็ชานของเจ้าดอลลาร์นะครับอันนี้ ก็ไว้ใส่ลูกหลวงของเขาอันนี้ก็เป็นของ ที่ผมทำเองนะครับชาน นี่ครับอันนี้ด้วยครับ ก็ไว้ใส่นะครับสองตัวนี้ก็ต้องมีตัวผู้สักตัวเลยครับจากการคาดเดาของผมนะครับนี่ครับผมก็รอๆเลยนะครับ ตรงนี้แสงแดดก็เข้าได้พอดีนะครับข้างล่างก็เป็นดินทรายนะครับผมอันนี้ข้างล่างเป็นอิฐนะครับผม ทำไว้อย่างดีนะครับ นี่ครับอันนี้นกฝึกกิ่งนะครับไม่คูคนนะครับ เจ้าฟ้าลั่นนะครับหลายๆคนก็อาจจะเห็นคลิปใน story YouTube แล้วก็ใน TikTok แล้วนะครับผมก็ได้ลงไป บ้างแล้วนะครับผมก็เชื่องๆนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มขันแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับท่านใดที่อยาก เอาไปดูแลต่อก็ ติดต่อผมมาได้นะครับตัวนี้ยังไม่รับประกันนะครับผมเอาไปฝึกดูนะครับ3เลข3นะครับแต่ว่าแล้วแต่จะคุยกันกับผมแล้วก็แล้วแต่จะตกลงนะครับว่าจะ อะไรตามหลังนะครับขอขึ้นต้นที่ เลข3นะครับ 3,000 ครับไม่รู้ว่าข้างหลังจะเป็นอะไรต่อนะครับผม เชื่องๆนะครับเจ้าฟ้าลั่นนะครับตัวใหญ่ครับเชื่องๆดูครับกล้องจะชนหน้าแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็เป็นนกฝึกกิ่งนะครับยืนกิ่งไว้แล้ว ฝึกดินก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าขันกิ่งก็น่าจะขันดินด้วย นี่นะครับที่จะส่งวันนี้นะครับผมลูกของเจ้าดอลลาร์ชัดเจนนะครับ มีรหัสห่วงขาสีฟ้านะครับ DL นะครับแล้วก็เลข2หลักนะครับ0102แล้วแต่ตัวนะครับผม แล้วก็ลงท้ายด้วย PM ชื่อฟาร์มผมนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็2ตัว ที่จะเก็บไว้เองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตมารีวิวให้ดูแล้วนะครับผม ก็โอเคครับผม ก็สำหรับพงพิสุทธิ์ฟาร์มของผมก็ได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้มีพ่อแม่พันธุ์แค่2คู่นะครับที่ผมลงผสมไว้เพราะว่าเขาเข้าคู่กันนะครับผมแล้วก็ตรงตามจุดประสงค์ที่ผม คิดไว้ด้วยนะครับผมก็เลยเข้าผสมแค่2คู่นะครับ คู่อื่นก็มีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ตามจุดประสงค์ที่ผม คิดไว้ผมก็ยังไม่ลงผสมนะครับเพราะว่าลูกออกมาก็คุณภาพไม่ดีนะครับอันนี้ที่แน่ๆชัวร์ๆคือคุณภาพดีเลยนะครับ2คู่นี้แล้วก็สำหรับเจ้าฟ้าลั่นนกฝึกของผมเองนะครับผมฝึกเองผูกขาเองเลยนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเจ้าฟ้าลั่น ผมไม่มีเวลานะครับผมก็จะกลับไปทำงานอีกครั้งแล้วนะครับผม ก็โอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับพงพิสุทธิ์ฟาร์มนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ Facebook ผมก็ ท่านใดที่อยากติดต่อทาง Facebook นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ Facebook อันเก่าผมโดนบล็อกนะครับ โดนปิดบัญชีนะครับ สมัครใหม่อีกอันก็โดนนะครับ แต่ว่าอันที่ผมใช้สมัครอยู่ สมัครวันนี้นะครับ ปัจจุบันนี้เลยก็คือ ชื่อว่า MARK นะครับ แล้วก็เว้น PHONGPHISUT นะครับ ก็คือ Mark ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เว้นแล้วก็พงพิสุทธิ์นะครับผม อันที่ผมใช้ปัจจุบันก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผม แล้วก็ LINE ก็ ID LINE MARK070245 นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรที่เชื่อมต่อกับ LINE ก็ 0652493719 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของผมก็ 0652493719 นะครับผม มีธุระหรือว่าจะสั่งจองนกก็สามารถติดต่อผมมาได้โดยตรงเลยนะครับผม โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม